โอ้ Mister X กับ Mister L โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิม วันนี้ผมจะมา ดูเอ่อ เอ็ม เอ็กซ์ vs Mister L Friendly Enmity Episode สอง โอ้ เออ มันมี อี พี หนึ่งแต่เราดู อี พี สอง ไม่เป็นไร ดูไปเถอะ มาก็เริ่มเลย เออ แปลไม่ได้นะ มันเร็วเกิน อ๋อ ขอให้สนุกกับวิดีโอนี้ โอเค เข้าใจสนุกแล้ว เปิดเรื่องมาก็จะเหมือนเป็นเกาะของเกมใหม่ โอ้ย อ๋อ เอ้ย ใครวะเนี่ย
Go Luigi.
อ๋อ ลุยจิ น้องมาริโอ โอ้เห็ด อืม
Huh?
อะไรวะ เออ เยี่ยม เอาแล้ว อ้าว เอาแล้ว มาริโอ แต่ดูเหมือน มาริโอจะแปลกไป อ๋อ คลาสสิกเลยอะ
Ow, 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 ow.
อ๋อ ไม่เอา ไม่เอาเงิน ไม่เอาเหรียญหรอก เสียงกระโดดที่คุ้นเคย Innocent doesn't get you far ว้าว แปลว่าอยู่ไม่ไกลจากตัวลุยจิม เอาแล้ว น่ากลัวกว่าเดิม มาริโอ เฮ้ย ฮะ โอ้ย อย่างมีมเลยอะโอ้ย โอ้ย วิ่งดิครับรออะไร โอ้ย โอ้ย โอ้วิ่งเร็วจัดเลยอะ โอ้ย เออ เรียบร้อย game over เอา เอาเริ่มใหม่ เออฮะ Get you far โอเค มาริโอเหมือนเดิม ยิ้มแบบ อืม
Wow.
ฮะ มีขวาน pickaxe มีขวานไมน์คราฟด้วยเหรอ โอ้ย มี มีมากเลยตอนเนี้ย โอ้ย กระโดด อุ้ย กระโดดอย่างเท่ ท่าอะไรวะเนี่ย เอ็ม เอ็กซ์ ทำอะไรอ้าวเฮ้ย เอ็ม เอ็กซ์ โห เฮ้ย เฮ้ย ตายโง่จังวะ โอ้ยมาแล้วว่ะ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
อืมเศร้าเลย
And you're not really fine.
เศร้าเลย
You just can't get into it because they would never understand.
สุดยอด ว้าจ็อกกิ้งแล้วจ็อกกิ้งรอแล้วจ็อกกิ้งรอแล้ว Among Us ฮะ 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 อ้าวเฮ้ย โอ้โคตรเหลี่ยมอ่ะ นี่ทางกระโดดอย่างเท่โอ้วิ่งอย่างเร็วอ่ะ อุ้ยกระโดดหลบ ตีกระโดด อุ้ยปลากลัวอุ้ยอุ้ย อีกนิดเดียว เออโอ้โหหัวแตก ว้าว เออ เฮ้ย มีอะไร เฮ้ย อ้าวเฮ้ย ตายอย่างโง่ โอ้ยหัวร้อนหัวร้อน เกมมิ่งหัวร้อน โอ้ย ไปเลยเอออย่างนั้นแหละเฮ้ยไม่ต้องมาดูดิมึงไปเลยเอออย่างนั้นแหละ โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย ว้าวรอด ลูคัส ลูคัส มันสนุก ไหม การเล่นน่ะ ฉันเดาว่า ส่วนหนึ่ง โอ้อ่านอ่านไม่ชัดเลยตัวหนังสืออะ ฉันจำสิ่งนั้นได้นะลูคัส ตลอดเวลา หมายหมายความว่าอะไรอะไม่ได้ดูต้นฉบับอะ โอ้ย ว่ามีห้าชีวิต เอ๊ะเดี๋ยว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 โอ้ ไปดีกว่า โห อืมกระโดดก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าที่ไหน นั่นมันเต่าเหรอเต่าบ้านใครวะ เออ โอ้ no เอาวะวะวะ คืออะไรอ่ะ คุณดูมันเดินดิ อ๋อต้องหลบต้องหลบโอเคเข้าใจ กำแพงก็มองไม่ชัดเลยอ่ะ อ่าเอ้ยสวยแล้วไม่มีที่หลบหลบดิ โอ้โหย โอ้โหย เออ โอ้เกมเหลี่ยม โอ้วิท่าสวยจัดอู้ท่าสวยอยู่นะ ไม่รู้อะไรอ่ะ สามสี่ห้าสามสี่ห้าอะไรวะ อุ้ยแดงเถือก คุณลองนั่งสิ่งนี้
No.
ฮะ โอ้นึกว่าจะนั่งบอกว่า no บอกว่า no นี่เปล่าเนี่ยไอตัวไอเนี่ยไอต้นไม้เนี่ยไอต้นไม้ ไอต้นไม้เนี่ย ที่ตอนเริ่มอ่ะ นี่หรือเปล่าเอ้ย มันมีแบบนี้ด้วยเหรอมีแบบนี้ด้วยเหรอ ว่าเอามาหา ตอนนี้อาจจะไม่มีอะไรมั้ง อ๋อ โง่ โง่
Huh?
มีตัวอะไรอ่ะที่กำลังกำลังสร้างป้อมปราการอยู่เลยอ่ะ ไม่น่ากลัว ใครวะ โอ้ย โอ้ย เอออ้า โง่ โง่ โอ้นี่เรียกว่าน้ำเหรอ นี่เรียกว่าน้ำเหรอคมขนาดเนี้ย คม
Huh?
แห วิท่อ วิท่อ Backroom Backroom ที่ไหน Smurf Cat มาไงวะ ว่ามันต้องมีมีมแน่ๆเลยดูขนาดนี้แหละมันไม่ได้น่ากลัว โอ้ยโดนล็อกโดนล็อก
Oh no!
โอ้ no เยี่ยมเลยเพื่อนตายไง
Mamma mia!
มามามีย่าด้วย อ๋อเห็ด อ๋อไอเห็ดจำได้อยู่ มันเป็นไอเห็ด เสียงอะไรวะ เฮ้ย โคตรมีมเลยอ่ะเว้ย รอบนี้มันพาสว่านมาด้วยวะ โอ้ยโคตรเหลี่ยมอ่ะ โคตรเหลี่ยมเลย โอ้ย ดูเท้า มึงไม่ต้องว่ายน้ำหรอกมึงกระโดดเลยก็ได้นะมึงไม่ต้องเดินหรอก running man running โคตรปักหัว เฮ้ยช่วยด้วย อ่ะช่วยมาละ อ่าโง่ ช้าเกิน
Wow.
อ่าฮะ เฮ้ยมาได้ไงวะเนี่ย
Huh?
มาได้ไงวะเนี่ย มาตรงนี้ได้ไงวะ ไม่เห็นจะมีทางไปเลย เออโง่สองตัวเลยเมื่อกี้เนี่ยหล่นได้ไงวะ
Luigi.
เก็บเหรียญแบบชิวๆ โอ้ภาระภาระภาระ
Tomato
อ๋อกระโดดโอเค โอเคโอเค โอเค ยังไงต่อครับ ยังไงต่อครับ โอ้ตามมาว่ะ โอ้ย ว่า มัมมามิ ภาระ เออ โอ้ no โอ้ ทิ้งเพื่อนจบ อ้าว โอ้ ยน่ากลัวอยู่
Oh no!
โอ้ no อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกิดมาอย่างนี้เลยเหรอ อย่าเพิ่ง เร็วๆ เออหัวร้อนเป็นไง โอ้ย อ้าวตายโง่
Oh. Oh.
เฮ้ยมาริโอ มาริโอเวอร์ชั่นแก่เหรอ อย่าเพิ่ง
Huh?
อ้าว อ้าว เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ฮะ ทำเพื่ออะไรเนี่ยโอ้ โหดูท่าวิ่งดิ อุ้ยอุ้ยวิ่งเร็วอยู่นะ เออตายไปแก่
Wah!
ว้าโอ้โหโดนตบ สมควร
Oh no!
โอ้โอ้เออเลยเป็นไง โอ้ย ฮะ เฮ้ยเอาค้อนมาจากไหนเนี่ย เออ แค่แหละ running เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอูโน่ เฮ้ยอูโน่ reverse อ้าวเฮ้ยมาริโอ เอ็ม เอ็กซ์ เอาแล้วโอ้ย เออหัว เอาแล้วลุยจิกลายเป็น Mister L ครับ ร่างปีศาจของ มีลุยจิ อ้าว เออเป็นเป็นการเป็นการหนีที่ โง่และดูงี่เง่า ดูโง่ที่สุดแล้วล่ะ แต่ก็โชคดีนะหล่นมาตรงมิติอื่นพอดี เรียบร้อยครับ เอ็ม เอ็กซ์ กลายเป็นมาริโอ เออไปเลยค้อนปอน อะไรวะ คืออะไรอ่ะ โอ้ยหนุ่มหนาหนุ่มหนา เรียบร้อย โอ้ยโดนแน่นอน
You look like a Mario.
ฉันเจอแล้ว
Are you lost?
อ้าว
Oh, jeez.
เอ้า
I,
โอ้ ชิต
I didn't know you were bigger than me.
เอ้า เอ้าแปลงร่างเป็น เอ็ม เอ็กซ์ เหมือนเดิมได้เหรอ
Get out of my world. You painted in red.
โอ้ยโอ้ยพูดกันแล้ววะ
I mean, sometimes you need to come inside your head.
เฮ้ยปืนเหรอวะเนี่ย มันลัง
No. I need to find Lucas. Where is Lucas?
เอ้ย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  ติ๊กตอกยังไงวะ
Where are you going? Come inside your head.
โอเค
Oh, Amo, what's wrong with you?
เอาละเอาละเริ่มพูดกันแล้วเริ่มคุยกันแล้ว
Hello? Hello? Get out of my face. Ah.
ห่างจากหน้าฉันอย่าให้ฉันเห็นหน้าแกอีก โอ้
No, no.
โอ้ รู้แล้วไอ ไอคนเนี้ยไอไอตัวแดงๆไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งซ้ายนะไอ เนี่ย ไอที่มันใส่หมวกตัวแดงๆเนี่ยไอตัวแดงๆตรงเนี้ย มันคือมันมีชื่อว่ามิสเตอร์วีชัวหรือเปล่าไม่รู้กูอ่านถูกหรือเปล่า แต่ใช่แหละดูทรงแล้วเขาดูจากหมวกมันเขียนตัว V อ่ะตัว V ใช่เลย มิสเตอร์วีชัว โอเคดูต่อ ไม่ใช่ดิกดผิด
No, no, I will not let you get off of here.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
I will grind you.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่ากันดิเฮ้ยร่วมมือกันก่อน โอ้ส้นตีน โอ้โหเละเลยอะ อย่าบอกว่าฟื้นคืนชีพอะ โอ้ สวยแล้ว ถ้าโดนตรงเขตนั้นหาย เอาแล้ว เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ หนีดิ หนีดิครับรออะไร เออได้ยินอยู่ว่าไอ้วิเตอร์วีชัวมันโหดนะ มันแฮกอะมันสามารถแฮกระบบได้ อ่าเรียบร้อยกลับไป ไทม์ไลน์เดิมหรือเปล่า เออ เฮ้ยมาริโอมาละ เออมาริโอจริงด้วย มาริโอบรอส อู้ พี่เป็นใครอ่ะ
Bye bye.
Bye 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 เฮ้ยจะเอาเลื่อยมาอีกเหรอ ว้าว อืมเอาเอาอีกเอาอีก โอ้ ไปแล้วจ้า เฮ้ย อ๋อทางนี้จะเป็น ทางแห่งความตายเหรอ เฮ้ย อ้าว โอ้เรียบร้อย
Here we go!
โอ้ยเป็นไรอ่ะ โอ้ย เอ็ม เอ็กซ์ อุ้ย โอ้โหตามมา
What the fuck is this piece of shit?
เฮ้ย what the fuck is this shit มาไง ว้าว อุ้ยตะมุตะมิ อี จะอินดี้ขนาดไหนวะเนี่ย โอ้โหกำลังอยู่ใต้ดินพอดีเลยไอเดือนนั้น จะไปไหน โอ้ย Holy shit เออ ตายอ้าวเฮ้ยรับ เอ้าดูดีเลยไปรับบทตัวนี้เฉยเลย เฮ้ย เย้คู่หู เฮ้ย งับ งับเฮ้ย โอ้ย Hello คือคือ ทำอะไรอ่ะ โอ้ เออ ฮะ โอ้ย ไปแล้วจ้า เฮ้ย ไปไหนจ๊ะ ว้าว อย่าพึ่ง เฮ้ย pickaxe Minecraft อ้าว อ้าว อ้าวหักหลังแล้ว หักหลังแล้ว มึงหยุดอะ What the fuck เออ เกิดใหม่แล้ว ว่าไม่ใช่แล้วล่ะ มันน่าจะเอาฮา เออ ตายทั้งคู่ ฉลาด Super Mario Bros. สาม ยูเคต่อสู้กันนะ ตี fighting โอ้โหโคตรเท่ เฮ้ย
Hmm. This world is very strange. I have to do some research on it. But I need to see the owner of this game.
ว้าว อืม คิดก่อน
Oh, I have an idea.
คิดออกแล้ว มีไอเดียแล้ว มึงทำอะไรอ่ะ มึงดมอะไรอ่ะ เออ
Wait, what is this sound?
กินอะไรอ่ะ อ๋อ กินในพวกนี้ต่อสู้อยู่ เย้ท่าโอ้ชิ
What the fuck?
What the fuck เออ what the fuck จริงด้วยเออเอาไป โอ้ โอ้
Huh?
Headshot เอาละ มานี่
Why did you save me? I told you.
ทำไมนายถึงปกป้องฉัน
Sometimes you need to come inside your head.
นายมีประโยชน์นะ ว้าว
If you want to find Lucas, you should come to inside your head. Follow me.
ตามฉันมา
If you don't tell me where Lucas is, I'll rip your head off. <laughs> Don't worry, I have surprise for you.
อย่า กังวลเลย
You definitely know him.
โอ้ร่วมมือ โอ้ เยี่ยม เยี่ยมเลย และนี่ก็คือคลิปนี้ นี่คือคลิปทั้งหมดของวันนี้ใช่ไหมถามจริงเถอะ เออ บาย บ๊ายบาย